หลังจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปล่อยให้สังคมก่นประณามในปมทวงคืนเบี้ยคนชราจากผู้สูงอายุจนมีคนไปเปรียบเปรยในโซเชียลมีเดียว่ารัฐบาลนี้เก่งแต่ตบเด็กรังแกคนแก่และเกิดคำถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร จนในที่สุดลุงทนกระแสกดดันไม่ไหวออกมาติดเบรกเรื่องนี้พร้อมสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาหาทางออกที่วินวินกันกับทุกฝ่าย โดยในเรื่องนี้ไปเกี่ยวพันกับ3หน่วยงานหลักคือกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังที่มีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ขุนคลังเป็นบอสใหญ่สุดหน่วยงานต่อมาคือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในสังกัดกระทรวงมหาดไทยที่มีบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุมบังเหียนและหน่วยงานสุดท้ายคือกรมกิจการผู้สูงอายุสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่มีรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์เป็นบิ๊กบอส ในบางตอนของสารที่ลุงตู่ส่งไปยังประชาชนผ่านเฟซบุ๊กมีใจความว่าเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุนั้นทางกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายให้ชัดเจนก่อนและให้ชะลอการเรียกคืนหรือฟ้องร้องเอาไว้ก่อนแล้วตอนนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบและแก้ไขความคลาดเคลื่อนของข้อมูลต่างๆกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ดูแลเรื่องผู้สูงอายุองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นคนจ่ายเงินและกรมบัญชีกลางที่ดูเรื่องการเบิกจ่ายให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกฝ่ายกำลังคุยกันว่าจะมีทางออกอย่างไร และเมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ยังสาธารณชนก็มีหลายฝ่ายร่วมกันแสวงหาทางออกอย่างทางกระทรวงการคลังที่มีรายงานข่าวออกมาว่าควรจะมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับทั้งสองสิทธิ์ในเวลาเดียวกันคือทั้งเบี้ยผู้สูงอายุและเงินบำนาญพิเศษจากการปฏิบัติหน้าที่ของสามีหรือลูกเพราะเป็นสิ่งที่ผู้มีสิทธิ์ควรได้รับ ไม่ควรไปตัดสิทธิ์ซึ่งในส่วนนี้ทั่วประเทศมีประมาณ 15,000 รายที่รับเงินซ้ำซ้อนกันอยู่ อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดเรื่องนี้ในห้วงของศึกซักฟอกรัฐบาลลุงตู่ฝ่ายค้านไม่พลาดที่จะหยิบเรื่องนี้มาขย่มอย่างแน่นอน อย่างนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยก็ออกมาจัดชุดเล็กเป็นน้ำจิ้มในทำนองว่าพลเอกประยุทธ์นับจากปฏิวัติปี 2557 รับเงินเดือนนายกรัฐมนตรี 44 เดือนเงินเดือนหัวหน้าคสช. 45 เดือนตอนนั้นยังเป็นผู้บัญชาการทหารบกรับเงินเดือนอีก 80,000 บาทต่อเดือนรับเงิน3ทางรวม 10,800,000 บาทรวมถึงผู้มีตำแหน่งคสช.เวลานั้นที่รับทั้งเงินเดือนคสช.และรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์รับเงินเดือน3ทางทำไมไม่ผิดกฎหมายยังไม่รวมเบี้ยประชุมต่างๆอีกด้วย ขณะเดียวกันคนดังอย่างนายพานทองแท้ชินวัตรก็ออกมาเกาะกระแสนี้เช่นกันโพสต์เฟซบุ๊กว่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคนชราผู้มีความยากจนรับเงินเดือนละพันซ้ำซ้อนกันไม่ได้แต่ลุงตู่คนชราผู้มีอำนาจรัฐอยู่บ้านพักนายกควบคู่บ้านพักทหารได้รับเงินเดือนกองทัพซ้อนกับคสช.เดือนละหลายแสนได้ ซึ่งน่าสังเกตว่าเป็นประเด็นที่สอดคล้องกับที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรเคยออกมาปูดไว้ก่อนหน้านี้นั่นเอง และไม่ว่าอย่างไรก็ตามต้องไปติดตามในสภาว่าปมเงินคนชรานี้ฝ่ายค้านจะขยี้ได้สุดแค่ไหนและผลสุดท้ายรัฐบาลลุงจะหาทางออกในรูปแบบใด